สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า234บารมีบารมีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาท3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997เดี๋ยวมีเรื่องราวสวยๆๆน้องก้อย รับสายนะครับผมบรรดาหมดป้ายไม้เก่าไม้แรงสวยๆแจ่มๆจึ้งจึ้งมาจะพิจารเริ่มกันที่ไม้ร้อยกันก่อนแล้วกันเนาะไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่ไม่มีไม้เล็กกระถาง3กระถาง4เด้อนี่เลย 5.5 นิ้วฟูๆสวยๆแบบนี้จะพี่เดี๋ยวต้นไหนเป็น ไซส์ใหญ่กระถาง8เดี๋ยวผมแจ้งทีเนาะต้นนี้ใบกลมครับพี่ใบกลมสวยเข้มนี่เลยฟอร์มใบชั้นใบฟอร์มพุ่มครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าฉัตรธินกรครับพี่กลมใหญ่ร้น 5.5 100 บาทครับพี่ฉัตรธินกรร้อยเดียวสวยๆเลยจ้าต้นที่1เนาะต้นที่1ฉัตรธินกรนี่เลยครับพี่สวยๆต้นที่2ครับพี่100 บาทต้นที่2ครับพี่ใบกลมสวยฟอร์มพุ่มใบดกครับพี่นี่เลยไม้บ้าใบฉัตรธินกรใบกลมเข้มๆ100 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2อ่ะด้านนี้บอนกาบ บอนกาบบอนกาบนี่เลยครับพี่นี่เลยกาบกัดขาวนะมีเม็ดชมพูนะพี่พื้นเขียวกัดขาวเม็ดชมพูต้นนี้ชื่อว่าปักษาพระนาวันครับพี่ฉายานกน้อยในป่าใหญ่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่100 บาทจ้ะปักษาพระนาวันร้อยเดียวครับพี่สวยสวยเลยจ้า วางก้อนด้านนี้เดี๋ยวนะผมขยับตรงนี้ก่อนเหยียบปักษามันนี่ก่อนอ่ะ น้ำมังโนนครับพี่สวยเลยต้นนี้หน้าเหลืองทองครับพี่หน้าทองทองส้มๆเนาะนี่เลยจ้ะน้ำเมืองนนท์หน้าสวยๆนี่เลย100 บาทครับพี่ร้อยเดียวหลอดใหม่มาแล้วหน้าออกแบบว่าส้มส้มเหลืองๆนะพี่นะทองทองนี่จะด่างสวยเลย100 บาทณเมืองนนท์ร้อยเดียวครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเช่นกันเช่นกันด้านในทองสยามครับพี่ต้นนี้นี่เลยหน้าเข้มๆหน้าแดงเหลืองทองหน้าตามตำรับตำราดั้งเดิม original นะพี่ทองสยามสวย200 บาทครับพี่อันนี้สวยทองสยามหน้าเดิมหน้าแดงเหลืองทองจะ 5.5 นิ้วนี่เลย อ่ะ ส่วนอันนี้วิมานดินโอ้โหใบใหม่เปิดมาสู้แจ่มครับพี่นี่เลยหน้าชมพูกลางมาแล้วครึ่งใบจ้ะวิมานดิน100 บาทครับผม 5.5 นิ้วใหญ่ล้นๆเช่นกันใบใหม่สวยครับพี่กลางมาแล้วครึ่งหนึ่งหน้าชมพูสวยหวานมากวิมานดินร้อยเดียวครับผมวางก่อน ต้นนี้ หยกจักรพรรดิครับพี่ใบกลมด่างเหลืองทองนี่เลยนี่เลยนี่เลยหยกจักรพรรดินะครับผมใหญ่มากด้านข้างครับพี่นี่เลยต้นโตเบอร์เลอร์เรอ200 บาทครับพี่หยกจักรพรรดิใบกลมด่างเหลืองนะพี่ไม้ใบกลมด่างเหลืองหยกจักรพรรดิ200 บาทจ้ะใบกลมปักสวยสวยเลย ด้านนี้หลวงตาหลวงตาหลวงตาครับพี่หลวงตาเมืองสวยๆ half ครึ่ง half ครึ่งนี่เลยจ้ะหลวงตาเมืองด่างครับพี่ต้นใหญ่เบอร์เรอร์เบอร์เรอร์หน้าสวยด่าง half ครึ่ง100 บาทครับพี่หลวงตาเมือง100เดียวครับพี่สวยๆเลยจ้าและต้นนี้ เทพอักเอาไว้ก่อนนี่ต้นนี้ดีกว่าครับพี่ต้นนี้ หงทองครับพี่หงทองหงทองนี่เลยเขาจะด่างออกแบบว่าแดงแดงเหลืองๆนะพี่นะด่างแดงออกส้มออกเหลืองทองนี่เลยจ้ะพื้นใบออกเขียว นี่เลยหงทองครับพี่ต้นนี้150 บาทครับพี่ หงทองสวยๆครับผม ต้นนี้มีกระถางนี้สิไม่ใช่ต้นนี้กระถางนี้มี2ต้นในกระถางครับพี่มัคควานรังสรรค์ครับพี่นี่เลยป้ายแดงมาแล้วสวยๆเดี๋ยวโตๆเขาจะมีกัดเม็ดขาวเลยเนาะ มัคควานรังสรรค์นี่ครับพี่มี2ต้นนะ2ต้นในกระถางครับพี่100เดียวจาก100 บาท2ต้นในกระถางมัคควานรังสรรค์หน้าแดงสวยๆเลยจ้าเมืองเกาะเกร็ดครับพี่เมืองเกาะเกร็ดสวยๆเอาไป100เดียวครับพี่100 บาทเมืองเกาะเกร็ดครับพี่เม็ดสีสวยแจ่มมาแล้วด่างสวยครับครึ่งใบนี้ไปนี้รอดมาแล้วเมืองเกาะเกร็ด100เดียวครับผมด้านข้างนี้นพเก้าครับพี่นพเก้าหน้าสวยนี่เลยนี่เลยครับพี่มี2ต้นคู่นะมี2ต้นคู่ในกระถางครับพี่นพเก้าฟอร์มกอเนาะ100 บาทครับพี่นี่เลยหน้าสวยๆแจ่มๆมี2ต้นคู่ ในกระถางครับพี่นพเก้าฟอร์มก่อ100เดียวจ้า วางก่อนมาต้นนี้กับเศรษฐี ไหนไม่ใช่กิจก่อนแล้วกันนะพี่เศรษฐีอยู่มุมอ่ะกิจอสูรครับพี่นี่เลยใบหอกแดงกระดูกดำดำตัดแดงแดงตัดดำเข้มๆครับพี่กิจอสูร150 บาทจ้ะฟอร์ม 5.5 นิ้วครับพี่สีกำลังสวยเลยนี่เลยนี่เลยจ้ะกิจอสูรใบหอกดำแดง150 บาทสวยๆจ้า ไหน นี่เศรษฐีเงินล้านโอ้โหสวยแจ่มสวยแจ่มจึ้งอยู่ด้านมุมนี้นี่เลยครับพี่เศรษฐีเงินล้านสวยแจ่มครับผม100 บาทครับพี่นี่จ้ะป้ายสวยแจ่มลึกฟอร์มอันนี้คือใหญ่นะพี่ใหญ่ล้น 5.5 แล้วนะนี่เลยหน้าสวยแจ่มๆเศรษฐีเงินล้าน100 บาทจ้า ใบอ้วนกลมครับพี่กับน้องโรสน้องโรสนี่เลยด่างชมพูและเหลืองครับพี่นี่เลยขาวอมชมพูนะพี่เนาะแล้วก็ใบนี้ด่างเหลืองใบใหม่ก็เหลือง half ครึ่งกลางมาแล้วครึ่งหนึ่งครับพี่สวยๆน้องอ้วนกลมโรส500 บาทจาก 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยหน้าด่างสวยๆเม็ดสีมาแล้วแจ่มแจ่มรอดใหม่กลางมาแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งนึงเขียวคาดว่าจะ half ครึ่งนะพี่คาดว่าจะด่างเหลือง half ครึ่งต้นนี้โรสใบกลม ใหญ่ครับพี่ด่างหน้าสวยปีศาจแดงแจ่มแจ่มรอดใหม่มาแล้วครับพี่รอดใหม่มาแล้วมาแล้วนี่เลยครับพี่รอดด่างมาเลย ด่างออกเหลืองนะพี่เนาะเหมือนน่าจะด่างเหลืองสีเดียวกับใบนี้ครับพี่ตัดขอบแดงนี่เลยปีศาจแดงแผงครับผม350 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วเช่นกันหลอดใหม่ด่างเหลืองสวยออกมาเลยและไม้ใหม่ครับผมนี่เลยใบแบบว่าป้อมๆหน้าด่างแดงตัดมีความเหลืองตัดนะพี่ด่างเขียวเม็ดขาวต้นนี้ชื่อว่าทองนพเก้าครับพี่ไม้ใหม่ไม้แรเลยต้นนี้ครับพี่ 1,000 บาทสวยๆครับผมนี่เลยใบออกป้อมๆกลมๆนะพี่นะทองนพเก้าครับพี่หน้าสวยเข้มปัดต้นนี้ครับพี่เป็นของใครเอ่ยฮันแนวอ่ะใบกลมใบกลมที่แท้ทรูครับพี่นี่เลยใบกลมที่แท้จริงต้นนี้ชื่อว่าแสงจันทร์นะครับผมนี่เลยใบกลมสวยๆครับพี่ใบใหม่ล่าสุดนี่เลยกลางมาแล้วอยู่ตรงกลางนะครับพี่นี่เลยหน้าแจ่มๆแสงจันทร์ 1,500 บาทครับพี่ไม้สวยไม้แรไม้กระแสในปีนี้อย่างแน่นอนครับพี่กับแสงจันทร์ ต้นนี้ครับพี่ 1,500 บาทสวยๆเลยด้านนี้ รัศมีจันทร์ครับพี่นี่เลยแสงจันทร์ไปแล้วมากันที่รัศมีจันทร์นี่เลยหน้าสวยครับพี่เหลืองตัดแบบว่าความชมพูชมพูและใบเขียวขมิ้นนะพี่เนาะพื้นใบเขียวขมิ้นสวยๆนี่จ้ะ700 บาทครับพี่รัศมีจันทร์ใบใหม่ตรงกลางกลางแล้วกลางแล้วนี่เลยจ้ะด่างสวยๆออกมาเลยรัศมีจันทร์700 บาท 5.5 นิ้วครับพี่มากันที่ไม้สวยหน้าเข้มกันบ้างกับต้นนี้เจ้าชายรัตติการครับพี่นี่เลยสวยเข้มเขียวเขียวปุ๊บพี่ใบล่างเนาะกัดดำมาแล้วดำเสร็จปุ๊บนี่เลยแดงตัดมาครับพี่เป็นไม้แดงตัดดำนะพี่สำหรับเจ้าชายรัตติการนะครับผม300 บาทใหญ่ล้นจัดเอาจาก 5.5 นี้เอาไปลงกระถาง10ได้เลยครับพี่ไม้สวยเข้มนี่เลยเจ้าชายรัตติการจ้า กระเติบมาทางด้านนี้ครับพี่เอาออฟติมัสแล้วกันเนาะออฟติมัสเดี๋ยวจัดให้หน้าเข้มเข้มหน้าเข้มเข้มหน้าเข้มเข้มนี่เลยครับพี่ออฟติมัสหน้าสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครหน้าแดงเหลืองทองจะหน้าแดงเหลืองทองตัดพื้นใบเขียวตัดกันดีมากครับพี่หน้านี้ตัดกันดีจัดหลอดใหม่มาแล้วนู้นนะออฟติมัสสวยๆครับพี่500 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1นี่เลยหน้าสวยเข้มจัดหน้าแดงเหลืองทอง500 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1เลือกก่อนเลือกก่อน ออฟติมัสหน้าสวยเข้มปัดเช่นกันเช่นกันครับพี่นี่เลยจ้ะ500 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2 5.5 นิ้วใบใหญ่ๆเบอร์เรอร์เบอร์เรอร์ประมาณ3นิ้วมือทาบแล้วครับพี่ใบใหญ่นะต้นโตฟู 5.5 ครับพี่ออฟ <laughs> จะอัพแล้วออฟออฟติมัสครับพี่500 บาทต้นที่2จะอัพติมัสเฉยออฟติมัสเด้อต้นนี้ ใบกลมครับพี่เขียวตัดเหลืองเม็ดแดงครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าสามเกลอสามเกลอนี่เลยจ้ะสวยๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วไม้สวยโตไวไม้กระแสอีกหนึ่งต้นในปีนี้ครับพี่สามเกลอ 1,500 บาทจ้ะสวยสวย 5.5 นิ้วนี่เลยครับพี่หน้าเหลืองกระดูกเหลืองด่างเหลืองแล้วก็มีความเม็ดแดงตัดด้วยนะสามเกลอสวยๆครับพี่ 1,500 บาท 5.5 นิ้วแจ่มแจ่มเลยเอาวางก่อนมุมนี้ครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้เมื่อกี้เปิดฟากเดียว เปิดฝั่งเดียวเนาะ เอาเทวาก่อนละกันหน้าสวยเข้มครับพี่หรือด่างเหลืองตัดขอบใบมีความด่างแดงแทรกมาด้วยนะพี่สำหรับต้นนี้เทวาอภิรักษ์600 บาทจาก 5.5 นิ้วสวยๆรอดใหม่ใบใหม่พึ่งกลางนี่เลยครับพี่ ไม่ทิ้งด่างแดงนะพี่มีปกติเทวาเขาจะด่างเหลืองอย่างเดียวนะอันนี้มีความแดงติดมาด้วยนี่เลยจ้ะสวยๆ600 บาทเทวาอภิรักษ์ครับพี่สวยๆจ้าต้นนี้แจ่มแจ่มแววดีอนาคตไกลหันแนวรุกไม้ด่างโอ้โหโอเคครับพี่ส่องหลอดให้เรียบร้อยแล้วหลอดใบนี้ด่างหักครึ่งเนาะแล้วก็มีเม็ดสี กัดแดงแล้วก็มีความชมพูตัดมาด้วยแจ่มนี่หลอดใหม่ครับพี่นี่เลยผมรับประกันความด่าง confirm ครับพี่รุกไม้ด่างต้นนี้ครับพี่700 บาทด่างสวยเม็ดแจ่มกัดแดงและชมพูครับพี่ด่างเหลืองฮาฟครึ่งหลอดใหม่เหลืองมาเลยครับพี่ปลายเขียวนี่เลยที่เหลือหลอดเหลืองนี่ด่างสวยแจ่มแน่นอนลูกไม้ต้นนี้จ้ะและต้นนี้ลูกไม้เช่นกันครับพี่แต่เป็นลูกไม้ด่างใบกลมใบกลมครับผมสวยสวยเลยจ้ะนี่เลยครับพี่ใบกลมด่างตอนโตมาจะสวยแบบนี้แบบนี้เป็นลูกไม้ด่างใบกลมแล้วก็กัดเม็ดมาอีกทีนะพี่เนาะต้นนี้800 บาทสวยๆครับพี่ผมว่าลูกไม้ต้นนี้ ต้องเป็นกระแสออกนอกจากแน่นอนเพราะว่าสมมตินอกเขาชอบเล่นแบบว่าใบกลมนะพี่เนาะนี่ต้นนี้อีกหนึ่งต้นเลยที่จะเป็นกระแสแน่นอนลูกไม้ด่างใบกลม800 บาทสวยๆเลยครับ ด่างแดงที่จริงใจครับพี่ไม้ใหม่ไม้แรต้นนี้ทับทิมนครครับพี่ด่างแดงแทบทั้งใบแดงลงไปถึงยันก้านครับพี่นี่เลยต้นนี้หลอดใหม่ก็มาแล้วทับทิมนครครับพี่นี่เลยด่างแดงสวยๆครับพี่400 บาทต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่งนี้เลยด่างแดงที่จริงใจทับทิมนครครับพี่400 บาทต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งวางก่อนครับพี่ทับทิมนครต้นนี้ก็สวยแจ่มแหลมเลยนี่เลยครับผม400 บาทต้นที่สองเดี๋ยวผมไปดูก้านครับพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดนะใบใหม่ล่าสุดพี่ดูก้าน นี่เป็นไงโอ้โห สีแดงมาแยงตาซะเหลือเกินครับพี่มันทั้งจ้าซะเหลือเกินยิ่งกระหลอดซีนอนนั้นแล้ว400 บาทต้นที่สองครับพี่ทับทิมนครนี่เลยสวยจัด ประรัดบอกครับผมทับทิมนครแจ่มแจ่มแม่ฟ้าหลวงครับผมนี่เลยเอาต้นนี้สวยแจ่มแหลมหวานจัดหวานจัดหวานจัด แม่ฟ้าหลวงครับพี่200 บาทครับพี่ต้นที่ หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่นี่เลยแม่ฟ้าหลวงเนาะ200 บาทต้นที่หนึ่งหวานหวานหลอดใหม่มาแล้วมาแล้วครับพี่นี่เลย200 บาทต้นที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวขึ้นอีกหนึ่งต้นแม่ฟ้าหลวงครับผมนี่เลยจ้าครับพี่200 บาทต้นที่สองนี่เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่ด่างชมพูเข้มตัดเหลืองทองมาแบบนี้แบบนี้ครับพี่ใบใหม่ใบนี้เพิ่งกลางมาแล้วครึ่งหนึ่งก็สวยจะ200 บาท ต้นที่สองแม่ฟ้าหลวงครับผม ด้านข้างนี้ครับผมไม้ชมพูไม้ชมพูชื่อว่าปันสุขครับพี่สวยหวานสายหวานต้องต้นนี้ครับพี่นี่เลยช่ำๆชมพูมีความละอองขาวตัดๆนะพี่เนาะ200 บาทครับพี่ปันสุขแค่ชื่อก็สุกแล้วฮะแน่รอดใหม่กำลังกลางครับพี่ปันสุขแค่ชื่อก็สุกแล้ว200 บาทไม้สายหวานสวยๆครับผม เดี๋ยวนะพี่ติ้งตอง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 ต้นนี้เกสรดีกว่าเกสรนี่เลยไม้เหลืองซูดแจ่มกระดูกแดงเข้มปัดเม็ดทรงเม็ดสีมาแล้วใบใหม่กลางมาแล้วมีเม็ดชมพูมาแล้วจ้าเม็ดขาวชมพูเนาะเกสรพรหมลิน350 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ผมเห็นต้นนู้นตรงกลางตู้ครับพี่ หน้าแจ่มว้าวออกมาเลยขึ้นต้นนี้เป็นต้นที่1ก่อนเนาะ350 บาทเกสรภูมิลินจ้ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวนะเอื้อมเอื้อมต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้แฮไม่ใช่ครับพี่อันนี้ย่าอันนี้ย่า <laughs> ต้นนี้ เกสรภูมิลินครับพี่350 บาทต้นที่2เป็นไงล่ะเป็นไงร้าวใบใหม่ล่าสุดครับพี่ เม็ดขาวนะพี่ฝั่งขวามือเนาะเม็ดชมพูฝั่งซ้ายแบ่งกันอยู่โอเคครับพี่สวยลงตัว350 บาทต้นที่2ครับพี่เกสรภูมิลินนี่เลยจ้ะถ้าพลาดแล้วจะใส่เจียแห่เสียใจครับผมตาม ด้านนี้เพชรแสนมณี ขอต้นนี้เลยเพราะว่าหน้าสวยสุดแจ่มมากครับพี่นี่เลยนี่เลยเพชรแสนมณีฟอร์มฟู 5.5 หน้าเหลืองแดงครับพี่ตัดพื้นเขียวเข้มๆสวยเข้มมาแต่เด็กเลยต้นนี้500 บาทครับพี่ เพชรแสนมณีต้นนี้สุดแจ่มครับพี่สุดแจ่มสุดแจ่มเนาะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเผื่อไว้เป็นผมแงะซ้ายแงะขวาก่อนโอเคต้นนี้ต้นที่หนึ่งเนาะเพชรแสนมณี500 บาทต้นที่หนึ่งต้นนี้แจ่มไหมพี่แจ่มไหมแจ่มไหมเพชรแสนมณี500 บาทต้นที่สองครับพี่หน้าเหลืองจัดหน้าแดงแบบว่าแดงเข้ม เหลืองแดงเข้มด่างแจ่ม500 บาทต้นที่สองครับพี่เพชรแสนมณีสวยๆครับผมนี่เลยนี่เลย สวยขยี้ไตห้ามหามขยี้ใจครับผมโอเคด้านนี้ เจ้าขาน ไม่แพ้กันครับพี่ไม้เหลืองพื้นเขียวกัดหน้าชมพูด่างเหลืองนะพี่เนาะเขาจะกัดชมพูนะพี่แล้วก็ด่างเหลืองพื้นไม้เขียวนะพี่สำหรับต้นนี้ชื่อว่าเจ้าขานสวยๆครับพี่ด้านข้างจะ300 บาทครับพี่ต้นที่หนึ่งแต่ไม่มีต้นที่สองเพราะว่ามีต้นเดียวในตรงนี้ครับพี่กรงนี้มีต้นเดียว300 บาทเจ้าขานครับพี่สวยๆเลยจ้าและต้นนี้เช่นกันครับพี่ต้นที่หนึ่งแต่ไม่มีต้นที่สองเพราะเห็นมีอยู่ต้นเดียว ศิลาแผงสอนครับพี่ศิลาแผงสอนหน้าสวยๆนี่เลยหน้าด่างเหลืองครับพี่นี่เลยมีความละอองม่วงมาแล้วเรียบร้อยสำหรับต้นนี้ชื่อว่าศิลาแผงสอนไม้เหลืองน่าเก็บรอดไหม รอดใหม่รอดใหม่โอเครอดใหม่มาแล้วครับพี่ด่างออกมาเลยศิลาแผงสอน500 บาท 5.5 นิ้วฟูฟูสวยสวยเลยจ้ะพี่จ๋าศิลาแผงสอนฝากไว้ด้วยครับพี่สำหรับต้นนี้นี่เลยสวยๆต้นอันดับต้นๆอีกหนึ่งต้นในดวงใจครับผมอ่ะสนใจต้นไหนครับพี่ กิ่งกลางกลางกิ่งเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับพี่นึกถึงบอนสวยๆนึกถึง234บารมีบอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ